อาจารย์เอสวัสดีครับอาจารย์วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการโจรกรรมทางการเงินบนโลกออนไลน์นะครับผมเริ่มแรกเราก็อยู่กันหัวข้อที่มีชื่อว่าการจัดการเงินบนโลกออนไลน์ยังไงให้ปลอดภัยนั่นเองฮะวิธีการแรกก็คือ ตั้งรหัสผ่านแบบไม่ซ้ำกันแล้วก็ตั้งให้แปลกนะฮะอาจจะเป็นแบบแอดไก่กาปลาอาราเล่สี่สองห้าแปดอะไรประมาณนี้ในแอปแอปหนึ่งแล้วพอต่อไปเป็นแอปอีกอันหนึ่งก็เป็นเอ่อหมูหมากาไก่เก้าแปดเก้าเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผมคือตั้งรหัสผ่านให้แปลกแล้วก็ไม่ซ้ำกันในแต่ละแอปนั่นเองอ่า ขั้นตอนที่สองนะฮะก็คือเพิ่มการเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านสองชั้นหรือว่าการเข้ารหัสผ่าน ด้วยระบบสองชั้นนั่นเองก็คืออ่าอ่าอาทิเช่นเราล็อกอินเข้าไปผ่าน Facebook ด้วยอีเมลแล้วก็รหัสผ่านปกติปุ๊บอันนี้คือขั้นชั้นแรกนะฮะส่วนชั้นที่สองก็คือจะเป็นคำถามเฉพาะที่คนสร้าง account เนี่ยรู้อาจที่แบบเจ้าของ account ชอบหมาอะไรชอบหมาพันธุ์อะไรชอบกินอาหารอะไรอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือตั้งรหัสผ่านสองชั้นนั่นเองอ่าอย่างที่สามคือ เปิดการแจ้งเตือนสำหรับการทำธุรกรรมต่างๆนะครับผมอ่าสิ่งนี้มีข้อดีอย่างไรก็คือทำให้เรารู้ว่าเงินที่อยู่ในธนาคารเราเนี่ยมีการเข้าออกอย่างไรบ้างแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเงินเนี้ยที่ถูกที่ถูกโอนไปเนี่ยมันเป็นเราหรือเปล่าที่โอนหรือว่าเป็นคนอื่นที่โอนอาทิเช่นวันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วจู่มีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเงิน สองหมื่น บาทถูกโอนไปธนาคารนี้ผมก็อ่ะเอะแล้วว่าเอ๊ะวันนี้เราไม่ทำอะไรเลยนี่หว่าแล้วจู่ๆทำไมเงินถึงหายได้อ่ะอันนี้เราก็รู้แล้วว่าอ๋อผมโดนโกงเงินโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาเงินผมไปอะไรประมาณนี้ผมอ่ะอันนี้คือเป็นข้อดีของการเปิดการแจ้งเตือนสำหรับการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆเองครับผมประมาณนี้ครับผม
ข้อสี่นะคะ ไม่ใช้งาน Wi-Fi ฟรีสาธารณะ ข้อห้า ไม่กดลิงก์แปลกๆ ข้อหก การไม่รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่เราไม่รู้จัก และข้อเจ็ด ตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งที่ทำธุรกรรมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประเภทของโจรกรรมทางการเงินค่ะ
หนึ่ง นะคะ การเงิน อาชญากรรมที่ขัดขวางความสามารถขององค์กรธุรกิจในการทำธุรกรรมอีคอมเมิร์ซ สอง การละเมิดลิขสิทธิ์ การคัดลอกผลงานที่มีลิขสิทธิ์ รวมถึงการละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อจำหน่ายหรือเผยแพร่ผลงานสร้างสรรค์ที่ได้รับการคุ้มครองลิขสิทธิ์ สาม การเจาะระบบ การให้ได้มาซึ่งสิทธิในการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์หรือเครือข่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต สี่ การก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์ การเจาะระบบโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความหวาดกลัว
ห้า ภาพอนาจารทางออนไลน์ การประมวลผลหรือการเผยแพร่ภาพอนาจารเด็ก ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และการเผยแพร่ภาพลามกอนาจารในรูปแบบใดๆแก่เยาวชน ถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย หก ภายในโรงเรียน ถึงแม้ว่าอินเทอร์เน็ตจะเป็นแหล่งทรัพยากรสำหรับการศึกษา และการสันทนาการ แต่เยาวชนจำเป็นต้องได้รับทราบวิธีเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องมืออย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบ เจ็ด การหลอกค้าขายการลงทุน ผ่านทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เช่น การประกาศโฆษณา การชักชวนให้เข้าลงทุน แปด การแทรกแซงข้อมูลโดยมิชอบ โดยการนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ต่อตน กลุ่มการโจรกรรมทางการเงินออนไลน์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ